เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นมาถึงเลยบ่เพิ่นเพิ่นว่าถึงบ่ ก็เจ้าของบ่ถึงหรอกเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยไปซื้อนั่งหนึ่งเพิ่นก็คอยบอกอยู่ว่าเลขมันจะออกวันที่สามสิบเอ็ดแล้วอ่ะที่ขอเอาเงินให้
อืม
หกสิบเอ็ดบาทแต่ไปซื้อเราบอกเราบอกที่
อ๋อครับ
เราว่าเลขมันจะออกวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเจ้าของซื้อหนึ่งหกหกหนึ่งเจ้าสามหนึ่งบ่ถือ
อา
แต่ว่าจะบอก เอฟ ซี ดูว่ากันผู้ใดซื้อสามหนึ่งก็ซื้อสามหนึ่งเขียนเขียนอยู่ใน เขียนอยู่ในคลิปก่อนผมผมบอกเขียนกลับไปผมไม่ต้องเขียนกลับผม
ครับ เออ
ผมมาเด็กมันออกดังเองกับมันได้บอกมันขึ้นนี่เรามามันขึ้นมันก้นมันผ่านเนาะ
ครับ
มีมันผ่านมันขึ้นมันก้นเรามา
ว่า
อะไรมาบอกว่าไปซื้อเลยเลยไปซื้อเลยเราบอกบอกเราบอกว่าไปซื้อเราบอกแต่ว่าสารหนูไปซื้อเลขยัง
อืมครับ
สองก็เลยบอกว่าท่านจะไปซื้อ เอาไปซื้อเอาไปซื้อไปซื้อเอาเลยไปซื้อเลยเราบอกอย่างที่นะ
เพิ่นว่าจั่งใดแหน่
มันบอกให้ไปซื้อเลข
อา
เลขหกหกศูนย์สอง
ครับ
หกศูนย์สอง
อืม
แต่มันมาบอกแต่แต่มือมาเด็กมือหลังมือเด็กออกแจ้งมือมันมันสี่สิบเจ็ดมันสี่สิบเอ็ดแต่ของจำไม่ได้
ครับ
มันบอกว่าเด็กเด็กมันสี่ เลขมันบอกว่างวดนี้มันมันมันมาหกหนึ่งสองหกหกศูนย์สอง
อืม
อืมเจนี่เพิ่นก็มาบอกแต่พุ่นมา เจ้า
ให้ให้ตัวเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมลุง
ให้ตัวเดียวเลย
บ่
เนี่ยแต่ว่ามันเค้นมา มันเค้นมาเลย มาบอกมาถามมาไปซื้อเลขยัง
ครับ
เจ้าของนอนไปสั่นไปซื้อ
มาย้ำเนาะ ครับ
มาที่เพิ่นก็ ก็มาบอกว่าให้ไปซื้อแต่เพิ่นเอาเงินมาใส่มือให้อีกเงินมาใส่มืออีกเลย
อา ครับ
แกเก่าเงินนั่น เก้าสิบเอ็ดบาทก็เลยถามมันเจ้าของถามมามันยังเงินทำไมให้ยังเพิ่นมาไปซื้อยังเงินตัวเพิ่นมา
อืม ครับ
อืม มันมีมันไม่มีเลขสองตัวน่ะ
อา ครับ อ่า บัดนี้ลุงต๋อยจะเขียนให้ อืม
นี่ครับมันทีมเงินไป
เออ ลางเป็นลางเนาะ อืม คนเดิมแหละเนาะมาบอกเนาะ
คนเก่าแต่ว่าเพิ่นผมยาวนะครับ เพิ่นผมขาวผมงอก
อืม
แต่ว่าเป็นนักหนวดแต่ว่าผมงอก มาตัวนี้หน้าตาดีกว่าเก่าแต่ปากกันแต่ดีกว่าเก่าอยู่
ครับ
ดีกว่าเก่าคนงามกว่าเก่า
ครับ
หกสอง
อืมเขียนชื่อนำเลยครับลุงเด้อ หรือใครอยากจะช่วยเหลือลุงต้อยนะครับก็ติดต่อ inbox มาได้เด้อ
แต่แต่แต่ว่าแต่ว่าตั้งดวง แต่ว่าตั้งดวงแต่ของมาตัวนี้ละ
บอก หกสองศูนย์สอง
แต่เขียนที่คน <coughs> เขียนไว้เป็นอย่างหมดมัน
เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดบ่
บ่บ่เขียนหรอกเก้าหนึ่งก็มีแต่หกหนึ่ง
บ่ บ่กลับเลยตัวเดียวเลย
เก้าหนึ่งก็ก็แม่นมันต้องมาคอยก็ได้กันได้แม่นก็ได้เลขเก้ามันจะเป็นเลขหก
อ่า
ก็ได้เลขหกมันจะเป็นเลขเก้า
เออมัน
เริ่มนะครับเด้อ เอฟ ซีผู้ทุกคน
กลับให้เพิ่นนำเนี่ย กลับให้รวดขีดไปนะ แม่น บอกว่าขาดคำครับมันจะเป็นอย่างสี่แหละครับ
นี่ เนี่ย
มันจะเป็นประจำเลยเนาะ
เออประจำ
ครับ
ทุกครั้ง แต่ว่าหัวตัวตัวก็เดิมเก้าตัวตัว
อ่า อ่าครับผมจัดไป กลับให้เลยครับจะกลับให้รอบใดกับเขาอยู่วังหนึ่งก็เหมือนหนึ่งสาม
ครับ อ่า หนึ่งสามหนึ่งสามบ่เขียนเลยหนึ่งสามเอาแต่สามหนึ่งเลย
มันก็ไม่ออกหนึ่งสามสามหนึ่ง เออ
เพราะว่าบ่เคยเห็นเด็กมันออกสิบสามแต่แก่มันออกสิบสามสิบเอ็ด
ครับ อ่าเขียนชื่อลุงต้อยด้วยนะลุงต้อย
ตัว
คนฝันแม่นนะครับใครอยากจะช่วยเหลือลุงต้อยหรืออะไรลุงต้อยก็นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลุงสู้ต่อไปนะครับแล้วก็หาแนวทางดีๆนะครับก็มาให้กับท่านผู้รับชมนะครับเป็นแนวทางเฉยๆนะก็ติดต่อทาง inbox มานะครับหรือคลิปเก่าๆลุงต้อยแกก็มีอยู่นะครับในส่วน
อ่า
เลขที่บัญชีแล้วก็ในส่วนของเบอร์โทรนะครับ
แต่แต่ว่าตัวของเด้อตัวของมาต้นเด้อจุเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดของก็ไม่ได้ เป็นเป็นยี่สิบกับเหรียญสิบ
อืมสแคปครับท่านผู้ชม
เหรียญสิบเหรียญหนึ่งเจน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 นี่ก็มี
บอ
เจนก็มีเหรียญบาทเหรียญหนึ่งตัวของนับเบิ่ง
ครับ
เหรียญแบ่งยี่สิบมันมีสี่ใบมันแปดสิบ
อ่า
บวกบวกกับแบบก็เป็นสิบเหรียญหนึ่ง
ครับ
ครับ ครับเหรียญบาทเหรียญหนึ่งได้ตัวในนับเป็นเก้าสิบเอ็ดบาท
อ๋อคือนับจำนวนเงินงวดเมื่อกี้ก็นับเหมือนกันเนาะ
ครับ เงินนับ นับกัน แต่วันหนึ่งเป็นรางวัลหกสิบเอ็ดบาท
ครับ
นะแต่วันนี้เป็นไม้เก้าเก้าสิบบาท เนี่ยแต่ว่าแต่ว่ามันก็มาเขียนเราถามมาไปซื้อเลขยังเลขไงไปซื้อยัง
อ๋อ
เขาก็ว่าไปซื้อรถซื้อรถเราบอกเราบอกเลย บอกเราบอกว่าซื้อรถเราบอกกันสินะ
อืม ครับ
เนี่ย ตอนนี้มันใจ
อืม
มันน้ำเป็นโชคลาภเด้อพี่น้องเด้อเจ้ากำลังซื้อเลขสามตัว
อ่า
มันซื้อเลขสามตัวเลย มหกกับมหกศูนย์สองกับเก้าศูนย์สองทำเนี่ย
ครับ ขอขอบคุณลุงต้อยมากนะลุงต้อยสู้ต่อนะครับ นะถ้ายังไงใครอยากจะช่วยเหลือลุงต้อยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้ผมกับลุงต้อยขอลำลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอขอให้เอฟ ซี จะมีโชคได้เด้อ
โชคดี ครับ